บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกเนาะที่เราสร้างกันกับครอบครัว ก็อยากจะได้บ้านที่พอเข้ามาพักอาศัยแล้ว มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปไหน อยากจะให้มีความร่มรื่น ความสบายในทุกสัดส่วนของบ้านในแต่ละจุดแนวเป็นรีสอร์ท contemporary อยู่บางส่วน ทุกมุมของบ้านก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละมุม
ไอเดียของบ้านเนี่ยมันคือการที่กลับมาแล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่ทำให้พื้นที่ของทุกส่วนทุกห้องเนี่ยครับได้เห็นสเปซต่างๆที่เราอยากให้เห็นอย่างสระว่ายน้ำสวนที่ว่างต่างๆหรือแม้แต่การมองเห็นระหว่างห้องกับห้องเราชอบเรื่องของแสงกับลมที่ทำให้บ้านเนี่ยมันเย็นนะครับแล้วก็พื้นที่ว่างที่ทำให้ทุกส่วนใช้งานร่วมกันได้ เรื่องสีก็เป็นส่วนสำคัญในงานตกแต่งของบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ texture ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นกับบ้านสไตล์นี้ครับถ้าเป็นสีที่มันเรียบเวลามันโดนแสงโดนอะไรเนี่ย texture มันอาจจะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่พอมันมี texture ที่มัน เห็นด้วยตาเนี่ยครับบางทีแสงก็ทำให้ผนังดูมีมิติมากขึ้นดูมีคุณค่ามากขึ้นเนี่ยครับ
ทางทีมสถาปนิกเขาก็แนะนำ SEE Jorakay เข้ามา แล้วก็บอกว่ามี texture ที่ไม่เหมือนกับสีทั่วไปพอเรามาดูก็รู้สึกว่าสวยดี ให้ความแปลกที่สวยไม่เหมือนใคร
เราเชื่อว่าจระเข้น่าจะมีตัวสีที่มีคุณภาพ พอกับงานที่เราใช้ใช่ไหมครับว่าทั้งเรื่อง texture เรื่องสีหรือแม้แต่เรื่องของคุณภาพวัสดุ
ก็โอเคเลยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าคิดถูกที่เราเลือกนะครับ แล้วก็สีก็สวย นะครับ มี texture ที่ผิวของผิวสัมผัสทำให้เรารู้สึกว่ามันก็แปลกตา ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มีความผสมผสานนะ ทั้งตัวกระเบื้องที่เป็นส่วนผนัง นะครับ กับหินอ่อน แล้วก็สีตัวนี้เข้ากันได้ค่อนข้างดีในบางจุดเลย